สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้พามาชม คุณเลมโบ้ ปลูกเรือนกระจกหรือว่าแวกฮูด ให้กับผักกาดหอม เขานำวัสดุวัสดุที่เหลือใช้ต่างๆในโรงเก็บไม้มาเพื่อ สร้างนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแกทำไปถึงไหนแล้วกำลังเริ่มทำหลังคาค่ะ มาดูว่าไม้เป็นท่อนๆเลยค่ะ แล้วหลังจากนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปดูโรงเก็บของของแกว่ามีอะไรบ้างจ้า ตามมาดูเลยค่ะ โอ้ ค่ะ ตอนนี้แกกำลัง ทำจั่วหรือทำอะไรเนี่ย <laughs> ที่หลังคาไอ้ที่จะทำหลังคานะคะ ที่ ไอ้ปลายแหลมๆอ่ะผักกาดหอมพูดไม่เป็นจริงๆค่ะ เนี่ยดูไม้นะคะ น้ำหนัก ไม่ต้องห่วงค่ะ ตอนนี้แกใส่ หน้าต่างไป แล้วฝั่งนี้นะคะ แล้วก็มีประตู เลื่อนค่ะ ประตูก็เสร็จแล้วนะคะ มาดูความขลังกันค่ะ ฝุ่นยังเขลอะอยู่เลยค่ะ แกบอกว่าให้ผักกาดหอมเช็ดและเก็บกวาด เช็ดถูก่อน ผักกาดหอมบอกว่าเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวไว้เก็บคลิปก่อน <laughs> นี่นะคะ ดูว่าความ ความเก่าความ ที่มันอยู่ใน โกดังเก็บของเก่าๆอะค่ะ นี่ก็คือเป็นประตูแบบ เลื่อนได้นะคะ สามบานเลยค่ะ เนี่ย นี่ก็ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผักกาดหอมจะถ่ายในมุมไกลให้ดูนะคะ สามบาน นี่ค่ะ ดูไม้ด้านบนนะคะ สมกับ <laughs> แก แกมีไม้เป็นของตัวเองในป่านะคะ โคมไฟเก่าๆโบราณโบราณค่ะ รุ่นสมัยคุณปู่ คลังดีไหมคะ นี่ แกติดไว้สองอันนะคะ แกจะต่อไฟมาให้ค่ะ ทีนี้เรามาดูด้านอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นประตู ประตูออกนะคะ อีกฝั่งนู้น ฝั่งที่มองเห็นนั่นก็คือตอนแรกจะทำเป็นประตูแล้วก็ปรากฏว่ากระจกมันแตกค่ะ เดี๋ยวแกจะใส่พลาสติกนะคะ ดีไซน์ไปเรื่อยๆค่ะ นี่คุณคุณพี่ท่านหนึ่งนะคะ บอกว่าไอ้ซุ้มกระจกเนี่ยมันมันเล็ก มันเล็กไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเรือนกระจกเขาจะต้องทำแบบยาวนะคะ เพราะว่ารับแสงอาทิตย์ ด้านทั้งสองข้างค่ะ เขาไม่ได้ทำแบบเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้คือความยาว เจ็ดเมตรนะคะ กว้างสามเมตรไม่เล็กค่ะ <laughs> ถือว่าใหญ่ใหญ่ที่สุดในในเขตนี้ด้วยซ้ำไปค่ะ คุณเลมโบ้ภูมิใจมาก ความสูงก็คือสอง สองเมตร สี่สิบเซนค่ะ คือแกตั้งใจว่าเดี๋ยวจะลงองุ่นค่ะอะองุ่นแบบว่าให้มันเป็นซุ้มอะค่ะ อ่า สองต้นหรือสามสี่ก็ว่ากันไปอย่างค่ะ ด้านมุมนี้ก็จะรับแสงแดดนะคะ ความยาวค่ะ แว็กฮูดเขาจะไม่ทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สามเมตรนี่ไม่น้อยค่ะ <laughs> ปลูกกินทั้งหมู่บ้านก็ ก็ไม่หมดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปดูแกตัด เออ ตัดแปร <laughs> ตัดเฉลียงอะค่ะ ตัดแล้วก็ผ่าค่ะ <laughs> คือเหมือนทำไอ้ที่มันค้ำอยู่อะค่ะ ว้าว
Wow.
ว้าว älskling jätteduktig บอกว่า อุ้ยที่รักเก่งมาก มีเสน่ห์มากค่ะไม้เนี่ย ดูสิ หลงไหลไม้ค่ะ คุณเลมโบบอกว่าจะทาสีไหม ทาสีให้เป็นสีเขียวเหมือนกับบ้าน ผักกาดหอมบอกว่าไม่ทาค่ะ อยากจะเห็นไม้ค่ะ อยากเป็นเห็นเป็นเนื้อไม้ธรรมชาติแบบนี้ค่ะ ไม่แต่งอะไรที่มันดูโมเดิร์นสวยงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แกก็เลยบอกว่าถ้างั้นเดี๋ยวจะซื้อสีน้ำมันมาทาให้ มันจะได้อยู่ทนนาน <laughs> ก็เลยโอเคเลยค่ะ นี่นะคะ อย่าเห่าลูก เออ เริ่มมีคือแปรเนาะ <laughs> ใช่ ใช่ไหมคะ ทำคือทำแปรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจั่ว รักดีหามจั่ว รักชั่วหามเสา <laughs> Jätteduktig älskling. Vi får se. <laughs> มาเยอะจริงๆ <laughs> ผักกาดหอมจะเดินเข้าไปอยู่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ ด้านในค่ะ นี่ สะท้อนแสง ย้อนแสงนิดหนึ่ง โอ้ ตอนนี้มีแสงแดดมาแล้วค่ะ เมื่อกี้ฝนฟ้าตกค่ะ บรรยากาศก็เหมือนฟ้าหลังฝนนะคะ สดชื่นค่ะ ผักกาดหอมครึ่งนึงเองค่ะนี่ <laughs> เนี่ยค่ะ สูงมากเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้แตงกวาเลื้อยไปถึงหลังคาแล้วค่ะ ถ้าแกทำเสร็จก็เดี๋ยวจะได้ย้ายผักลงมาบ้านใหม่จ้ะ เดี๋ยวผักกาดหอมพาไปส่องโรงเก็บไม้ของแกจ้ะ สร้างบ้านได้ได้อีกหลังใหญ่ๆอะค่ะ นี่นะคะ เป็นเอ่อประตูสีดำอะค่ะ ที่มีคนถามมาว่า บ้านใครที่อยู่ข้างๆ ไม่ใช่บ้านนะคะ มันเป็นโรงเก็บไม้ของคุณแลมโบ้ค่ะ ผักกาดหอมเคยลงคลิปไปแล้วค่ะ แต่มันอาจจะรันๆไปนานแล้ว เนี่ยดูไม้ค่ะ ทั้งนั้นเลยค่ะ ใช้ประโยชน์ได้ทั้งนั้นเลย ไม้หน้าสามแผ่นใหญ่ๆ นี่โห หน้าหกหน้าเจ็ดนะคะ งั้นเลย นู่นนะคะ สูงถึงหลังคาเลยค่ะ เก็บไม้ของแก เดี๋ยวผักกาดหอมจะไปยืนอยู่ฝั่งโน้นนะคะ ประตูเข้าฝั่งสวนจ้ะ ค่ะ ตอนนี้ผักกาดหอมมายืนอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ที่มันมีถังไอ้ต้มน้ำร้อนเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ด้านในทั้งกระจกทั้งขอบบานเกล็ดอะไรต่างๆเยอะเลยค่ะ ดูไม้แต่ละท่อนละท่อน <laughs> ไม้เก่าแก่ ด้านนู้นก็มีค่ะ บนคือบนแป ก็เหลือบมาเห็นลังสองอันค่ะ ผักกาดหอมเลยบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปปลูกผัก <laughs> ได้โรแมนติกดีค่ะ อารมณ์ได้อารมณ์ดีค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมชอบเก่าๆอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาไปดูแปลงผักนะคะ ว่าลูกเรดิสแล้วก็ผักต่างๆของเรางามไปขนาดไหนแล้วจ้ะ นี่ก็คือแปลงพืชผักของเรานะคะ ตอนนี้บอกได้เลยว่าเรดิสลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ หัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะจะก่อนจบคลิปเดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บเรดิสให้ดูนะคะ เพราะว่าจะต้องเอาออกไปกินด้วยล่ะค่ะ เพราะว่ามันหัวใหญ่มากแดงเต็มเลยค่ะ โผล่ออกมาเหนือดินก็มีนะคะ เรดิส กินแทบไม่หวานไม่ไหวค่ะ เก็บไปให้คุณย่าสองครั้งแล้วนะคะ ย่าชอบใจมาก <laughs> แกบอกว่ามันหวานกรอบแล้วก็ลูกน่ารักดี แกภูมิใจค่ะว่าผักกาดหอมปลูกได้กินจริงๆ เพราะคุณย่านั่นแหละเป็นคนบอกว่ามันจะได้กินเลย <laughs> เพราะว่าดินมันเป็นทราย โอ้โห ป๊าด เย็ดแต่สตูแอนด์สเก่ง
Ja, ja.
หัวใหญ่มาก แกบอกใช่ใช่ใช่หัวใหญ่มาก ว้าว เรดิส งามงาม สตรอเบอรี่จ้า ยืดอยู่บะ มาแล้ว ติดดอกทุกต้นด้วยค่ะ ติดดอกทุกต้นเลย อย่าเฮาลูกหนวกหูแม่แม่ ผักกาดหอมค่ะ ตอนนี้งามมากเลย หลังจากที่มันโดนหิมะไปนะคะ หายช้ำแล้วค่ะ เห็นไหมใบเขียวจ้ะ นี่ นี่คือผักกาดหอมสวีเดนนะคะ อีกหน่อยก็เก็บได้แล้วค่ะ งามสมใจเลย ต้นหอมก็ เขียวขจีเลยค่ะ เป็นแปลงใหญ่แล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เก็บไปหลายครั้งแล้วนะคะ อย่างภูมิใจค่ะ ผักกาดหอมจะเก็บเอาใบแก่เขาออกนะคะ เขาก็สูง ผักชีลาวค่ะ โอ้ยใกล้จะได้ใส่อ่อมใส่แกงแล้วจ้า พี่น้องจ๋า ส่วน สวนผักเล็กๆตามความฝัน ค่ะนู่นคนสร้างฝัน <laughs> กำลังงัดไม้ ผักชีลาวจ้า นี่ผักอันเนี้ยอร่อยค่ะ เกรินโขลค่ะ มันจะเป็นต้นที่ใหญ่แล้วก็ทนทานหิมะได้ค่ะ ขึ้นงามเลย แครอทมาแล้วนะคะ แครอทนี่เขาจะเหมือนผักชี ไทยบ้านเราเนาะ หอมป้อมอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ใบเขาจะเหมือนกันเลยค่ะ แต่กินไม่ได้นะคะ เหม็นคิว Vill du ha igen älskling?
Ja, vi ska se.
ถามว่า
Öppna.
ต้องการช่วยไหม <laughs> แกบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน เขาไม่ ไม่ค่อยให้ช่วยค่ะ ว้าว Jätteduktig.
Öppna den dörren, jag ska se.
Ja, öppna.
Ja.
แกบอกว่าแค่เปิดประตูให้ อ๋อ <laughs> เห็นไหมผักกาดหอมเปิดออกมาแล้วค่ะ อย่าเยี่ยมป่าแอมสกริง
Ja, ta den.
ไปช่วยแกกันค่ะ ตอนนี้ได้ช่วยคุณแลมโบ้ยก แปไปไว้ด้านบนแล้วนะคะ แกกำลังที่จะ วางในตำแหน่งอยู่ค่ะ ซุ้มไม้เลื้อยก็หลบฝนได้เลยนะคะ เอาร่มมาปักตรงกลางก็ นั่งหลบได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูดอกแอปเปิลกันค่ะ บานสะพรั่งเลยค่ะ เขาบานเต็มที่แล้วเดี๋ยวก็ เริ่มร่วงแล้วค่ะ เพราะว่า เขาจะเริ่มติดลูกแล้วค่ะ เมื่อกี้มีฝนลงมาแล้วก็ลมแรงนิดนึง ดอกเขาก็ร่วงลงแบบนี้ค่ะ ขาวเลย กีบกีบแก่ของเขานะคะ ดอกทั้งต้นเลยค่ะ จะกินหวาดไหวเลยนี่ ร่วง สะพรั่งเลย Perfect älskling แกบอกว่าให้เล็งหน่อย <laughs> Kanon bra. Jättefin älskling. ก็ไม่สูงไม่ต่ำค่ะ แกให้เล็งว่าจะเอา ระดับไหน พองามนะคะ ว้าว <laughs> แกบอกว้าว <laughs> ใจเย็นอารมณ์ดีมาก เขาทำเขาก็ภูมิใจเขาอะ ไม่สูงไม่ต่ำนะคะ พอดีค่ะ
Lite ska det vara nu ändå.
ชอบในมุมเนี้ยค่ะ เพราะอะไรผักกาดหอมถึงทำแปลงผักติดกันค่ะ แต่เดินได้สบายเพราะว่าไอ้คอกแปลงของเรา คุณแลมโบ้ใช้ไม้หน้าสามค่ะ แล้วก็เดินผ่านกลางได้ ถ้าเราปลูกห่างมันจะเก็บภาพออกมาไม่สวยค่ะ แต่ก็แอบมีเว้นไว้บ้างนะคะ เพื่อไม่ลำบาก <laughs> พวกเบอร์รี่ อันนี้วินแบร์นะคะ ติดลูกแล้วนะคะ เขียวๆเนี่ยค่ะ เวลาเขาสุกแล้วจะแดงเป็นพวงเลยค่ะ อันเนี้ยสวยงามมาก เนี่ยติดลูกเขียวๆเล็กๆนะคะ อู้ เป็นพวงเลยค่ะ เนี่ยพวงเขาลูกเล็กนะ สีแดง พวงคล้ายๆมะไฟเลยนะคะ ติดลูกทั้งนั้นเลยค่ะ ว้าว อีกหน่อยเราก็จะได้เก็บกันแล้วจ้า ดกเหลือเกิน ต้นริมนี่ยิ่งดกใหญ่ <laughs> หายติดลูกใหญ่แล้วนะคะเนี่ย นานๆมาชมมันที ป๊าด นี่ค่ะ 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 เอ้ย เห็นไหม เห็นชัดไหม เวลามันสุกแล้วมันจะพวงแดงเลยค่ะ นี่จ้า ดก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 จริงดกจัง ผักกาดหอมก็จัดให้แล้วนะคะว่าให้อัปเดต พืชผักผลไม้ในรั้วในสวนด้วยนะคะ ว่าลูกมันไปถึงไหนแล้วนี่ค่ะ ลูกใหญ่พอสมควรแล้วนะคะ ตรงนี้มันได้แสงแดดดีค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเขียวๆเล็กๆนะคะ อีกหน่อยมันจะ เป็นพวงแดง ว้าว นี่ค่ะ ดูลูกลูกลูกเขาเริ่มใหญ่แล้ว นี่จ้ะ เห็นไหม ชัดไหม โรสเดเดดรอนค่ะ กุหลาบพันปี งามสะพรั่งเลย สีขาว มีสีชมพูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูสีชมพูแก่ค่ะ กุหลาบพันปีนะจ๊ะ นี่นี่เริ่มมาแล้วค่ะ โอ้ย สีแดงเลยค่ะ นี่ค่ะ เวลาเขาบานเต็มที่แล้วจะสวย นี่มาแล้วหลายช่อเลย ฮะ <laughs> แกกำลังเล็งอยู่ <laughs> ด้านซ้ายมือคือเอ่อหน้าต่างนะคะ ด้านขวามือคือประตูค่ะ คุณเลมโบเดินอยู่ตรงประตูสามบานนะคะ Öppna älskling. Ja, en alla älskling visa lite. Tack så mycket. ว้าว <laughs> เปิดให้ดูค่ะ เปิดประตูให้ดูจ้า มันฝรั่งค่ะ ฝีมือคุณแลมโบ้ปลูกนะคะ ไว้ที่ระเบียงบ้านจ้ะ งามแท้ แดดร่มลมตกแล้วค่ะ ก่อนเข้าบ้านก็เก็บเรดิสไป กินกับน้ำพริกอ่องต่อจ้า พาเก็บเรดิสอีกแล้วจ้า ดูสิ <coughs> มันงามเสียจน เดี๋ยวผักกาดหอมจะเก็บมันแล้วก็ จะปลูกด้วยค่ะวันนี้ มันมีแปลงที่เหลือไว้เล็กๆอยู่ตรงมุมนั้นนะคะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะต้องปลูก เพราะว่าถ้ากินไอ้พวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวก็หมด ถ้ากินไอ้พวกนี้หมดแล้วก็เดี๋ยวจะได้มีปลูกสำสำรองเอาไว้จะได้มีกินค่ะ <coughs> หัวใหญ่มาก โอ้โห นี่ค่ะ อันนี้เป็นแบบหัวกลมนะ ว้าว ดูสิ เนี่ย ต้นแบบ เอ้า ดูค่ะ นี่ เอามาเลย เฮ้ย หัวใหญ่ค่ะ พอปาด นี่ค่ะ นี่ค่ะ พอมันห่างเขาไงคะ โอ้โห หัวใหญ่ หัวใหญ่ วันนี้ใส่ตะกร้าค่ะ ตะกร้าจำได้ไหม ตะกร้าอเนกประสงค์ของผักกาดหอม ที่เย็บกระสอบป่านทำหูมันนะคะ เก็บเห็ดเก็บผลไม้ค่ะ เล็กๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตั้งตรงไหนดี ตรงนี้เลยเนาะ เดี๋ยวดู ดูไอ้ต้นใหญ่ๆแบบเนี้ย เนี่ย พอดีกินเลยค่ะ วันนี้ หัวใหญ่ เสียงดังหน่อยนะคะ คุณเลมโบ้ ทำหลังคา นี่ค่ะ อ้าว โอ้โห <laughs> Jättelång älskling jättelång คนละค่ะ แกบอกโอ้ยแย่ละอุ้ยหาเอ้ยแกว่า อือหือ นี่แอบมีเจ้าทากมาแล้วนะคะนี่ทากมาเกาะ ปาด งามงามเหลือเกิน <laughs> ตายแล้ว โอ้ย ก็ยังกินใบมันได้อยู่นั่นแหละค่ะ <laughs> เฮ้ย โอ้โหนี่ อันนี้ห่างเขาหน่อยมันน่าจะใหญ่นะ ลองดูนะคะไม่เห็นหัว อู้ โอ้ยลุ้นเหมือนเห็ดเลยค่ะเพราะเรามองไม่เห็นหัวมันไงคะมันอยู่ด้านในอ่ะ มันมีสามสามอย่างนะคะผักกาดหอมปลูกค่ะออกมาได้ดังใจด้วยนะ มีอันเนี้ยค่ะ รูปลูกกลมๆรีๆนิดนึงแล้วก็มีลูกกลมค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะเนี่ยนี่คือพันธุ์ของเขาเลยนะคะ กลม แล้วก็รูปวงรีแบบนี้แล้วก็ยาวเนี่ยค่ะสามสายพันธุ์ก็ได้สามอย่างจริงๆโอ้ยต้นนี้ใหญ่ ใหญ่แต่ว่ามีหัวหรือเปล่า แบ่งแบ่งแบ่ง นี่วงลีลี เดี๋ยวเขาก็ใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ฝนตกค่ะบรรยากาศก็ยัง สดชื่น <laughs> บอกเขาว่าถ้าต้องการความช่วยเหลือให้บอก เออแกบอกฝนตกแล้ว